สวัสดีค่ะ <laughs> นั่งเล่นหิมะอยู่เป็น น่าจะ2 ชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเพราะว่าครึ้มแล้วตอนนี้หิมะตกเห็นไหมคะเนี่ย ให้สังเกตที่เสื้อ ถึงจะมองเห็นว่าหิมะตกนี่ snowman ตัวแรก snowman ตัวแรกของปี 2020 นะคะ คราวนี้ก็จะทำท่าเมบ ท่าเมบ เมบภาษาอีสานก็คือคว่ำหน้า เพราะว่า <coughs> โอ้ขออภัยค่ะ ไอ เอ๊ะทำไมวันนี้ไอเนี่ย เพราะว่าเหมียวสาวอีสานเปิ่นเวิน เหมียวบอกว่าเหมียวอยากเมบบนหิมะ จะเมบแทนเหมียวเด้อ พี่สิเมบให้เหมียวเบิ้งเด้อ เมบมาหลายครั้งแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวจะเมบให้เหมียวดูค่ะ โอ้ย กางเกงยืดหมดแล้วกางเกงยานหมดแล้ว โทษค่ะ กางเกงดูสิมันยานหมดแล้วเนี่ยค่ะ ให้ดูนะจะเมบให้เหมียวดูเอาตรงนั้นดีกว่าค่ะ ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ใกล้ดีตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใกล้ดี ไม่กล้าไปเล่นไกลๆ เพราะตรงนี้ลูกสาวยังพอจะมองเห็น จะเมบตรงนี้นะคะ เมบภาษากลางคือคว่ำหน้านะคะ แล้วกันนะคะ เอานะ 1 2เมบแล้ว อุ้ย สงสัยไม่เห็น เมบเลยกล้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่นะ <laughs> เมบเลยกล้องแล้ว เมบตรงนี้ใหม่ ไม่เห็น ไม่เห็น เมบตรงนี้นะคะ 1 2 เห็นไหม โอ้ย หิมะเข้าไปในแขนสะบัดก่อน หิมะเข้าไปในแขน มัน จะเย็นจัด เมบตรงนี้อีกนะคะ ให้เห็นชัดๆนี่ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ แล้วเมบลงตรงนี้นะ อาบหิมะให้ดู กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้วเนี่ย วันนี้ หิมะข้างล่าง จะแข็งแล้วค่ะเพราะว่า เขาตกมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเมบตรงนี้อีก ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ ลูกสาวสอบ วันนี้เป็นอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์แต่เขาสอบออนไลน์ไงคะ ก็เลย ลงมาเล่นอยู่คนเดียว อุ้ยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยนะเนี่ย ถอดหน้ากากหายใจโอ้ยเหนื่อย เหนื่อย จะทำ Snow Angel ให้ดูค่ะ เพื่อหิมะไม่ยุบลง ดูนะคะว่า จะได้ไหม หิมะคงไม่ยุบลง โอ้ย หิมะยุบลง <laughs> ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ค่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้เหนื่อย เหนื่อยค่ะ อุ่นนะเนี่ย ทำแบบนี้ อุ่น โอ้ย เหนื่อย โอ้ย เหนื่อย ไว้พบกันใหม่ ไว้พบกันใหม่ ไว้พบกันใหม่นะคะ กี่นาทีแล้วเนี่ย